ห่วง เสียงตำนี่บ่มีผู้ใดเหมือน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตำสมฟ้าปิ้น
ตำส้มฟ้าปี้นครับ
อืมอนุอันนี้ก็ได้อนุชาฟ้าปิ้น
นางดี นางดีๆเด้อเวลากินส้ม้ตำฝ่าปีนนี่
โอ
กิน
อนุชาฝ่าปีน
อนุชาฟ้าปิ้นก็ว่าแซ่บเนี่ยแซ่บนัว
ปีนตกเตียงกันแล้ว
ครับ
แซ่บคักบ่
แซ่บครับ กินแล้ว
แซ่บ
กินแล้วเรียก
แซ่บฮอดคน
ครับ
โอ้ย
คนกระตำแซ่บครับ
คนก็ตำแซ่บ
ครับผม
โอ้ยเพิ่นน่ะ
หัวแบบไม่หมดกัน
ตำเป็นอย่างแน่ครับนี่ตำอย่างแน่แล้วแต่ มีตำอย่างแน่นี่
มี ตำทะเลครับ
ตำทะเล ตำซั่วตำมั่ว
ตำกระปุ้นตำซั่วตำมั่วตำมั่วตัว
ปาดโคกจ่อยมันก็โคกเงี้ยครับแค่
ครับผมยังอยู่ครับผมบ่มักของน้อยครับ
มามาของน้อยเตี๋ย
มักแต่ของใหญ่ๆครับผม
ต้องมาของใหญ่ๆเนาะ โอ้ อันนี้เขาสร้างตำเลยนี่
ตำมั่วตัวครับ
ตำมั่วตัว
ตำมั่วตัว
ครับผม
โอ้ตำมั่วตัวป้าตำมั่วตัว ใส่มาคือเครืออีก เครื่องกิโลตัวนี้
บ่ต้องห่วน
สูตรฟ้าปีนครับ
สูตรฟ้าปิ้น
ครับ
เต็มโคกเลยเนาะ
ครับ
เอาเส้นอะไรเด้อ
ครับ
บ่ต้องห่วน
ว่าต้องห่วง ขายอย่างเนี้ยครับเนี่ยขายได้ตำส้มบ่
ขายหมดทุกอย่างครับ
ขายหมดทุกอย่าง
เอาเบียร์ครับ
พี่พี่พี่
เฮ้ย
ปุ่น
ป๊าดมีเหล้ามีเบียร์
ครับผม
เอาบ่จังหน่อย
ห่วย บ่แม่นขายแต่ตำส้มตัวน่ะ ขายน้ำพร้อม
ผู้ชายขายน้ำ
ผู้ชายขายน้ำ น้ำปลาแดกกันมาใส่
เฮ็ดเองครับ
น้ำปลาแดกเฮ็ดเอง
ครับผม
น้ำปลาแดกก็เฮ็ดเอง
สูตรฟ้าปีนครับ
สูตรฟ้าปิ้น มีขายตามท้องตลาดบ่ล่ะ
บ่ครับ
โอ้ สูตรเฉพาะตัว
ครับผม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แมน
อันนี้ยังเนี่ยอันนี้นุ่งหมดตัว
สโล หอมก็มีขายครับ
หอมก็มีอืม
ปลาปลาสมก็มีครับ
ปลาส้มก็มี ปัว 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 ใส่อีกแนวของบักหอยนะโอ้ยนั่นน่ะอันเส้นแม่ อันอันขายขาย
นั่นก็หลาย
ขายโคกก็เท่าไหร่ก็ครับนี่
หกละร้อยครับ
โคกละร้อย
ครับผม
ป๊าดพี่น้องเอ้ยโคกละร้อยเกือบเต็มโคกเครื่องโคกคุณน่ะ ตำเบิดนี่เช็ดจังไงล่ะเบิ่งเบิ่งใส่ลงไปอ้าวใส่ลงไป ปูก็ใส่เป็นตัว
ครับ
ทั้งกุ้งทั้ง อ่ะ อันนี้คือตำมั่วซั่วเนาะ ตำมั่วซั่วแล้วครับเด้อ อนุชาฟ้าปิ้น ตำปูกุ้งปลาหมึก ตำข้าวโพดตำไทยลาวนะครับ เบอร์โทรเพิ่นก็มีนะครับนี่ สนใจโทรสั่งได้ หรือว่าโทรตามได้ อนุชาฟ้าปิ้น แซ่บไปเลยนะครับการันตีได้แซ่บแซ่บ มีจากตำเนี่ยครับมีจากตำ
มีหลายตำครับ
มีหลายตำ ตำทะเลก็ตำ
ตำทะเลก็ตำ
ตำบักฮุงตำส้มธรรมดาก็ตำ
ตำครับ
ตำเอาอีปูใส่
ตำ
ว่ามันนี่บ่มีผักบุ้ง
ใส่ลงไป
ครับ
โคกนี่ร้อยหนึ่ง
ครับ
ดูดูด้วยครับด้วยว่าโคกนี้จะได้หลายมันเลย
อู้ให้หลายเท่
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่ครับ
อืม ปั๊บ ปูใส่ไปแล้วครับสองตัวสามตัว
บอกดิ
โอ
บ่รู้รับทำงาน
้ อันย้อนได้ปะเนี่ยขาเตียนย้อนได้ปะ
ย้อนเอาเลยครับคนไทย
ย้อนแล้วเดี๋ยว ใส่ลงไป
ตามบ่ย้อนคนนั่งก็ย้อนเอาตัว
ฮะ อันนั้นอันนั้นเขาเก็บตังค์วันนั้นนะฮะคนนั้นเขาเก็บตังค์เดี๋ยว
เปิดเบียร์จะปองมั้งเปิดเบียร์จะขวดมั้งเขา
ฮะ ฮะ
ลูกค้าลูกค้า
โอ
วี ไอ พี จ้า
้
เดี๋ยวละเบียร์เบียร์มาขวดมั้ง
สัวสัวสัวอ่ะ
อ่าจ่ายเพิ่นเด้อ
น้ำลายแตก
เอาอีกไหนเป็นหยัง
คุณนะ เอ
ขวดเอาไปให้พี่เฮา
อจะแสบ
สวัสดีค่ะ
มา ปุ่นแล้วครับ
จ้า
ตำนี่ไม่ต้องใส่จานครับ ใส่ถาดไปเลย
อ่ะ
บ่มีหม่องใดตำได้หลายปานนี้ดอกครับ
หนึ่งร้อยบาทนี่เนี่ย
ทำได้ก่อจาน
ครับ
ถาดละหนึ่งร้อยครับเนี่ยตำส้ม ถาดละหนึ่งร้อย พี่น้องเลยครับการันตีได้แซ่บแท้แซ่บนัว เพราะว่า ปลาแดกเฮ็ดเองเนาะปลาแดกเนาะ
ครับ
ครับปลาแดกเฮ็ดเองนะครับเพราะไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ สูตรเด็ดก็คือสูตรปลาแดกนะครับ แซ่บก็คือแซ่บอยู่น้ำปลาแดก
ครับ
นี่มื้อนึงขายได้จะโคกครับ มื้อนึงนี่
ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบหกนี่คือละครับ
ยี่สิบสามสิบโคก ปาดรายได้ตัวมื้อนี่ สองสามพันอยู่บ่ครับนี่
ครับอยู่ครับ
ประมาณสามพันเนาะ
เบียร์สอง
สองพันสามพัน
ครับ
เบียร์สอง
เอาโคกหนึ่งมันบ่
กะ
โคกเดียวก็พอแล้วเนาะ
เอาอีกบ่สัน
โอ้กินเบิดบ่
มากันนั่นละพี่กินหมดบ่
อืม ให้ให้บ่กินเผ็ดดิ
บ่ได้สูตรอนุชาต้องจัดจ้าน
อืม อืม อันนี้ตำ ฟ้าปิ้นเนาะ
ครับ
ของเพิ่นตำก็ตำโจ๊ะโจ๊ะนะอันนี้ครับตำอนุชาฟ้าปิ้น ร้อยเดียว
ก็เดี๋ยวกินเบิดบ้าน
ร้อยเดียวกินเบิดเฮียน เดี๋ยว ปลาส้มก็ขาย
ผสมแซ่บเด้อครับการันตีเลยได้ผสม
เฮ็ดเอง
แม่นพี่สาวเฮ็ด
เฮ็ดแต่แนวเฮ็ด จะพานี่ก็สิขายคือกันบ่นี่
อันนี้ อันนี้ตำมั่วซั่ว
อันนี้เอาไปไว้ย่ำหนาว
อันนี้ตำมั่วซั่ว
มันแรง
มั่วตัวมั่วตัว
ตำมั่วตัว มีตำมั่วตัวตำไทยตำลาวตำกุ้งตำทะเล มีเบิด มีโคกละจักบาทเนี่ยครับ
ฮะ
นี่โคกละจักบาทขายโคกจักบาท
โคกละร้อยครับโคกละร้อยห้าสิบโคกละสองร้อยห้าสิบก็มีครับแล้วแต่สิสั่งครับ
โคกละร้อย อ๋อ
ถ้าตำธรรมดาดิ
ถ้าตามธรรมดาเด้
ถ้าตามธรรมดาสามสิบบาทครับ
อ่า
โอ้ถ้าธรรมดาสามสิบเนาะ
บ่แพง
อันนี้ปิดเรียบร้อย ครับอนามัยเนาะ
ไป
ไปเสร็จเนาะ เดี๋ยวถ่ายกล้องกัน
แซ่บแท้ จักนะพี่เฮานี่
ส้มตำมั่วซั่ว กินกับบักหอยโข่ง โอ้ฝูงบินตำขึ้นหลายแท้ เอาเด้อครับเด้อมาแซ่บมานัวน้ำกัน คุณครับเป็น หม้อเลยบักหอย แซ่บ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  มาเด้อมาเด้อ